ช่วง Happy Variety
การที่ให้ชีวิตนะคะ ในการหยุดพักผ่อนยาวแบบนี้มีความสุขที่สุดได้คือการหาอะไรอร่อยๆทานนั่นเอง
จริงค่ะพี่เมย์เพราะฉะนั้นนะคะมี่นะคะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่า
ที่สำคัญนี่ร้านนี้ที่พี่จะแนะนำนะเอมี่เป็นร้านที่นอกจากจะอร่อยแล้วเนี่ยก็คือเขาเนี่ยมีความพิเศษนั่นคือมีหุ่นยนต์ robot อย่างเงี้ยมาคอยเสิร์ฟอาหารให้ด้วยเออจริงๆ
จริงเหรอคะ
จริง
ได้เลยค่ะถ้างั้นเราเข้าไปเลยดีกว่าค่ะกับร้านอาหาร Hajime Robot Restaurant ค่ะไปค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องหาแบบว่าคนมาแบบแนะนำแต่ละแบบว่าเมนูดีกว่างั้นขอเชิญนี่เลยดีกว่านะคะคุณพานุวัฒน์เหมะทุลินค่ะผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนธุรกิจ Business Support Manager นะคะของร้านนี้เลย Robot Restaurant ค่ะ
สวัสดี
ฮา
สวัสดี
ครับ
จิ
ค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
โอ้โหนี่ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ชื่อเต็มว่าร้านอะไรนะคะ
ฮาจิเมะ Robot Restaurant ความเป็นมามาจากการที่ทางเจ้าของร้านเองเนี่ยทำยังไงดีให้ร้านอาหารจะแปลกใหม่ ก็เลยได้มีปรึกษากับทีมงาน แล้วก็ทำระบบของ robot ตัวนี้ขึ้นมานะสังเกตว่าตามโต๊ะอาหารเราเนี่ยจะมีพวก touch screen อยู่ทุกๆจอนะครับเป็นการให้กับลูกค้าได้ตัดสินใจเลือกที่จะรับประทานสั่งเองผ่านหน้าจอนะครับ
อืม อืม
เมื่อสั่งผ่านหน้าจอแล้วตัวเจ้า robot ของเราก็จะวิ่งออกมาเสิร์ฟครับ
โอเคงั้นเรามาแนะนำเมนูในโต๊ะนี้ก่อนเลยดีกว่า
อืม
ครับปิ้งย่างเราก็จะมีตัวชุดของอ่าในนี้เป็นชุดเซตเนื้อนะครับ
นะคะ
แล้วก็จะมีวากิวนะจานนี้จะเป็นชุดซีฟู้ดครับ
แล้วนอกเหนือจากตรงนี้แล้วอย่างที่บอกไปว่าจะมีนี่ด้วยไงคะ
อ่าชูชิครับ
ค่ะ
เป็นพวกซูชิ
ชูชิเราจะแนะนำนี่จะเป็นเซตของฮาจิเมะมากินะครับ
ที่นี่มายังไงคะที่ตั้ง
อ่าที่นี่ตั้งอยู่เชิงสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับเส้นถนนพระรามสามนะครับร้านเปิด
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ปิดตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
โอเคค่ะงั้นก็
ได้ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เลยนะคะขอบคุณค่ะ
่ะ
ทุกอย่างมันน่าทานมากเลยเรามาเริ่มที่อะไรก่อนดีปิ้งย่างก่อนนะ
ปิ้งย่างค่ะอันนี้จะเป็นเซตหมูแล้วก็จะมีเนื้อด้วยมันจะมีบุฟเฟ่ของซีฟู้ดด้วยค่ะสำหรับบาร์บีคิวนะ
อืม อร่อยเนาะ
ส่วนอันนี้ก็คือประเภทซูชิ
โหน่าทานหมดเลยฉันเลือกแซลมอน
อืม
เอามาถึงนี่เลย
ค่ะ
อันนี้บ้าง
กุ้งเทมปุระ
อร่อย เหมือนอยู่แบบว่า ประเทศญี่ปุ่นอย่างนั้นเลย อ่า
โอ้
นี่ไงหุ่นมาเสิร์ฟเราแล้ว แล้วเขาก็มีนี่กระจกเป
ค่ะเขาจะมีกระจกิ
ด
กั้น แล้วก็หยิบได้เลย พี่เมย์คะถ้างั้นเดี๋ยวมี่จะทำชาบูบุฟเฟ่ให้พี่เมย์ทานเองค่ะ
อ่า
อ่า
อร่อยครับ เอาละแหมทานกันหมดขนาดนี้
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาเลือกเมนู happy กันดีกว่านะคะคุณผู้ชม
โอเคค่ะ
อ่ะยังสองสามครู่
หนึ่ง
นี่ค่ะที่ฉันเลือกนี่เลยอ๋อเอมี่เลือกชาบ
อูร่อยมากค่ะพี่เมย์
โอเคของพี่เมย์ก็เป็นบาร์บีคิวหมู
อืม
ซึ่งก็เป็นนี่เลยไว้ปิ้งย่างเป็นของโปรดอยู่แล้ว
อันนี้
เอ๊ะตอนนี้เรามีอะไรรออยู่นะ
ตอนนี้เรามี English คิดดีรออยู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วง English คิดดีสนับสนุนโดยปตทสผ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันสิรินาถถาวรรัตน์ค่ะ
ผมครูบีแพทริกถาวรรัตน์ครับ
วันนี้เราขอเสนอหลักคิดนะคะ ที่จะช่วยท่านผู้ชมแก้ไขปัญหาของท่านผู้ชมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
We can't solve problems by using the same kind of thinking we used when we created them.
ซึ่งแปลว่าเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาของเราได้ ถ้าเราใช้หลักคิดอันเดียวกับตอนที่เราสร้างปัญหานั้นขึ้นมาค่ะ
Solve แปลว่าแก้ไขปัญหา Solve solve
The same kind of thinking แปลว่าวิธีการคิดแบบเดียวกันค่ะ
หลายครั้งที่เราคิดวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ หาทางแก้ไขไม่ได้ โดยที่เราไม่ได้ตระหนักว่าเราคิดหาทางออกไม่ได้ เพราะเราใช้วิธีการคิดแบบเดียวกัน กับตอนที่เราทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นมาครับ
ใช่แล้วค่ะ จะแก้ไขปัญหาให้ได้ เราต้องใช้วิธีการคิดแบบใหม่ ตัวอย่างวิธีการคิดแบบใหม่ที่จะช่วยแก้ปัญหาของคุณได้นั้นมีดังนี้ค่ะ
ตอนมีปัญหาเราเคยคิดว่าเราจะเสียเปรียบคนอื่นไม่ได้ ให้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ ให้คนอื่นได้เปรียบเราบ้างก็ได้ครับ
เราเคยคิดว่าเราต้องชนะทุกคนให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม ให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ คิดว่าเราแพ้บ้างก็ได้ ชนะบ้างก็ได้ค่ะ
ตอนมีปัญหาเราเคยคิดว่าพวกคนอื่นเลวทุกคน พวกฉันดีทุกคน ให้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ ว่าในแต่ละฝ่ายมีทั้งดีและชั่วค้ากันไปครับ
เราต้องเก่งที่สุดเพียงคนเดียว เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะคะ ว่าคนอื่นก็เก่งเหมือนกัน เราต้องทำงานเป็นทีมและทำให้ดียิ่งกว่าเดิมค่ะ We can solve problems by using the same kind of thinking we use when we created them.
ลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ครับ
ส่งเสริมความดีเพื่อสังคมงดงาม โดยปตทสผ
เอามาถึงตอนนี้นะช่วงสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะต้องมีคำถามเบาสมองถามเอมมี่หน่อยละกันนี่รู้ไหมอะไรนี่
อืม ยาหมอง
อืมยาหมองนี่แล้วรู้ไหมคะว่ายาหมองนี่นะคะ สามารถที่ขจัดหมากฝรั่งที่เปื้อนผ้าได้ด้วย
พี่เมย์คะคือถ้ามันได้จริงๆมันจะเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ
ดีมากๆค่ะมี่แล้วเป็นวิธีที่ใช้ได้จริงนะคะ เพราะเขาบอกเลยค่ะว่ายาหม่องนี่นะคะ สามารถขจัดพวกแบบฝรั่งที่เปื้อนผ้าโดยการเอายาหม่องเนี่ยไปถูนะคะ กับหมากฝรั่งที่เหนียวๆที่มันติดผ้าแล้วนะคะถูไปถูมาถูไปถูมาสักครู่เลยนะคะไอตัวยางเหนียวๆเนี่ยที่เป็นหมากฝรั่งที่ติดอยู่ในเสื้อก็จะหลุดออกมา
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำผ้าพวกนี้ไปซักให้เหมือนเดิมรับรองว่าเป๊ะค่ะ
เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ใช้ได้จริงค่ะสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมจะพบกับเรื่องราว happy happy แบบนี้ได้อีกกับเราสองคนค่ะแปดนาฬิกาทางททบห้าค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Morning ค่ะ
Happy Morning ค่ะ
ค่ะวิธีการรักษาเสียงนะคะให้ happy ที่สุดเลยนะคะของพี่แอนนะคะก็ง่ายๆก็ถ้ามีเวลาก็พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะการพักผ่อนเนี่ยนอกจากจะได้เอ่อเรียกได้ว่าทำให้ร่างกายเรา fresh แล้วเนี่ยเส้นเสียงของเราก็จะ fresh ไปด้วยนะคะ Happy Morning ค่ะ
ของที่แบบเหมือนมีประโยชน์อะแล้วก็เหมาะที่จะให้ผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ
ใช่ อืม วัตถุดิบที่สั่งมานี่คือมันมาจากที่ไหนบ้างอะคะ
เอ่อเป็นวัตถุดิบที่เรายังคงไว้ซึ่งเป็นของนอกทั้งหมดครับ
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
วาโก้ไดมอนด์ วี ไนน์ เวิลด์ไวด์ ดอท คอม ยาหม่องตราถ้วยทอง
เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟลมจุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ถั่วมะลิหม่องตราเจดีย์คู่
อาหารเสริมจินดามณีรับประกันโดยอาจารย์หนูกันภัย โฮมโปรเอ็กซ์โป
ยกมือขึ้นด้วยค่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่เมย์เหมือนอะ